เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของทางรายการนะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะเราไปตามกันกับประเด็นทางด้านการเมืองนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะในที่สุดรัฐบาลพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลนั้นก็ถือฤกษ์นะคะในการยื่นเรื่องต่อประธานรัฐสภาค่ะเพื่อขอให้มีการบรรจุวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองเก้าหนึ่ง นะคะซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าทันทีที่มีการยื่นเรื่องไปนั้นพรรคฝ่ายค้านก็ประกาศคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญในทันทีโดยให้เหตุผลนะคะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าวนี้จะกลายเป็นชนวนที่นำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงทางด้านการเมืองได้แต่ไม่ว่านะคะกระแสคัดค้านจะมีมากน้อยแค่ไหนก็ตามในที่สุดนะคะเมื่อช่วงสายของวันนี้ค่ะนายอุดมเดชรัตนเสถียรสสนนทบุรีพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลพร้อมสสจากพรรคร่วมรัฐบาลนะคะได้นำรายชื่อสสจำนวนทั้งสิ้นสองร้อยเจ็ดสิบห้ารายชื่อยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตราสองเก้าหนึ่งต่อนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยภายหลังจากการยื่นนะคะนายอุดมเดชก็เปิดเผยค่ะว่าร่างแก้ไขนั้นยังคงหลักการเดิมคือให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเลือกสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดคนและทางสภาเลือกอีกยี่สิบสองคนโดยเป็นการเสนอผ่านสถาบันอุดมศึกษาแต่หลักการพิจารณาต้องหารือกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งทางนี้ก็ยืนยันว่าสสรนั้นจะไม่มีรัฐมนตรีสสหรือว่าสวร่วมด้วยอยู่อย่างแน่นอน และสำหรับสาระสำคัญนะคะของร่างฉบับนี้ค่ะท่านผู้ชมคะก็คือการแก้ไขมาตรา สองเก้าหนึ่ง นะคะเพื่อเปิดทางให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบเก้า คน ซึ่งจะมาจากการเลือกตั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนมาจากการสรรหาของรัฐสภาอีก ยี่สิบสอง คนส่วนขั้นตอนนะคะของการยกร่างสสรก็ต้องทำประชาพิจารณ์นะคะเพื่อสำรวจความเห็นของประชาชนค่ะและจากนั้นนะคะก็จะมีการนำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสู่กระบวนการในการทำประชามติและนำส่งประธานรัฐสภาเพื่อนำขึ้นทูลเกล้ากันต่อไป ซึ่งทางด้านของนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็เปิดเผยค่ะว่าจะมีการดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของรายชื่อหากถูกต้องก็จะดำเนินการบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ยื่นตามกฎหมายกำหนดส่วนจะรวมกันนะคะกับร่างของพรรคชาติไทยพัฒนาหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับทางสภาผู้แทนราษฎรในขณะที่นะคะนายภราดรปริศนานันทกุลคณะกรรมการวิปรัฐบาลของพรรคชาติไทยพัฒนาก็เปิดเผยถึงการเตรียมเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในนามของพรรคชาติไทยพัฒนาต่อสภาในสัปดาห์หน้านะคะซึ่งก็จะมีเนื้อหาใกล้เคียงกันกับฉบับของวิปรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยโดยเชื่อค่ะว่าพรรคร่วมรัฐบาลนั้นจะร่วมลงชื่อสนับสนุนในร่างของพรรคเนื่องจากหลักการไม่มีความแตกต่างกัน และในวันเดียวกันนะคะทางกลุ่มนปชค่ะก็ได้มีการยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองเก้าหนึ่ง ประกบกับนะคะฉบับของรัฐบาลเช่นเดียวกันนำโดยนางธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปชนะคะพร้อมกับสสที่เป็นแกนนำได้แก่นายแพทย์เหวงโตจิราการนายพยัพปั้นเกตนายก่อแก้วพิกุลทองโดยได้มีการนำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองเก้าหนึ่ง ฉบับของนปชแนบกับบัญชีรายชื่อประชาชนที่สนับสนุนจำนวนทั้งสิ้น หกหมื่น รายนะคะมายื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ โดยนายแพทย์เหวงนะคะกล่าวว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของนปช มีความก้าวหน้ากว่าของพรรคเพื่อไทยเพราะสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งสสรทั้ง หนึ่งร้อย คนจากประชาชนแต่ของพรรคเพื่อไทยให้มีการส่งรายชื่อนะคะตัวแทนจากฝ่ายต่างๆถึง ยี่สิบสอง คนด้วยกันซึ่งอาจจะเป็นการเปิดทางให้กลุ่มจารีตนิยมเข้ามาร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นจำนวนมากและอย่างไรก็ตามก็คาดว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะทำประชามติแล้วเสร็จในช่วงต้นปีหน้าเพราะเชื่อว่าบรรยากาศทางการเมืองจากนี้ไปจะไม่วุ่นวายเพราะว่าทุกฝ่ายต้องการได้รัฐธรรมนูญที่มีประชาธิปไตยไม่ต้องการให้ทหารนั้นได้เข้ามายึดอำนาจอีก ขณะเดียวกันนะคะทางด้านของผู้นำฝ่ายค้านค่ะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็กล่าวว่าคณะรัฐมนตรีเงาของพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการหารือถึงประเด็นดังกล่าวและก็มองว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังดำเนินการในการยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในมาตรา สองเก้าหนึ่ง และเตรียมให้สสรยกร่างจะนำไปสู่ความขัดแย้งเพราะมีแนวโน้มที่จะใช้กระบวนการสสรนั้นมารองรับกับความต้องการในการที่จะผลักดันในหลายเรื่องโดยที่ไม่สามารถให้หลักประกันและความมั่นใจกับประชาชนได้เลยว่าจะไม่แตะในประเด็นที่ละเอียดอ่อนดังนั้นในส่วนของพรรคฝ่ายค้านเองนะคะ ทางนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็กล่าวว่าจะมีการติดตามตรวจสอบและอภิปรายให้ทุกฝ่ายได้เห็นพร้อมกับยืนยันว่าพรรคนั้นจะไม่มีการส่งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญไปประกบด้วยค่ะ ส่วนในขณะเดียวกันนะคะก็มีการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนด้วยนะคะเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นะคะก็มองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นั้นผู้ที่จะได้ประโยชน์ก็คือนักการเมืองนั่นเอง โดยทางศูนย์วิจัยและติดตามนโยบายภาครัฐมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะหรือว่าศรีปทุมโพลได้มีการเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญในมาตรา สองเก้าหนึ่ง โดยส่วนใหญ่นะคะร้อยละ สี่สิบสี่จุดสี่ ยอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาแต่ไม่ทราบจุดของปัญหานะคะ และร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ทราบปัญหาของรัฐธรรมนูญดีมีแค่เพียงร้อยละ สิบเจ็ดจุดหก ค่ะที่เห็นว่ารัฐธรรมนูญนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรและพร้อมกันนี้นะคะเมื่อถามว่าใครได้ประโยชน์จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวส่วนใหญ่ค่ะร้อยละ สี่สิบสี่จุดแปด ระบุว่าเป็นนักการเมืองร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสาม นะคะเป็นของประชาชนส่วน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เป็นของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ และจากเรื่องนะคะของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะเราก็ไปต่อกันที่ประเด็นนะคะที่ต้องบอกกันเลยละค่ะว่ากำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงกันขึ้นมานะคะเมื่อนายจตุพรพรหมพันธ์สสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็เป็นแกนนำนปชด้วยได้ออกมาเปิดประเด็นข่าวในเรื่องของทหารที่ว่าจะมีการเตรียมการนะคะทำการปฏิวัติซึ่งงานนี้นะคะก็ร้อนไปถึงผู้บัญชาการทหารบกละค่ะที่ได้ออกมาตอบโต้อย่างรุนแรงในขณะที่ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะก็ออกมาย้ำนะคะว่าไม่เคยได้ยินข่าวทหารที่จะเตรียมการปฏิวัตินะคะพร้อมกับมีการตำหนินายจตุพรและค่ะว่าพูดมากเกินไป พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าการออกมาพูดเรื่องปฏิวัติของนายจตุพรถือว่าเป็นการพูดที่มากเกินไปซึ่งส่วนตัวได้พยายามที่จะห้ามปรามนายจตุพรแล้วโดยขอให้หยุดการออกมาให้ข่าวในลักษณะเช่นนี้ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกเองก็ได้ออกมาย้ำหลายครั้งเช่นเดียวกันว่าจะไม่มีการปฏิวัติซึ่งส่วนตัวก็เชื่อว่าจะไม่มีการปฏิวัติอย่างแน่นอน ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกนะคะก็กล่าวตอบโต้นายจตุพรที่ออกมาอ้างแหล่งข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาและเตือนว่าจะมีการปฏิวัติในเดือนเมษายนนี้ว่าทหารยังไม่ได้รับทราบข่าวกรองจากทั้งในประเทศและต่างประเทศและขณะเดียวกันผู้บัญชาการทหารบกค่ะก็มีการย้อนถามกลับไปที่นายจตุพรค่ะว่าใครจะเป็นคนทำปฏิวัติ
ก็ผมบอกไงผมไม่ได้รับรายงานนี่ แล้วใครจะปฏิวัติเล่าใคร ใครเล่ามีใครทหารที่ไหนจะปฏิวัติอีกแล้วที่ไหน ไปหามาหาข่าวมาบอกผม
แต่ท่านขาการกล่าวอ้างแบบนี้มันกระทบต่อความมั่นคงนี่
ก็ก็ท่านก็ไปแจ้งความเอาเองนะใครคิดว่ามันผิดก็ไปแจ้งความนะ ตอนนี้ผมก็ยังให้ติดตามอยู่นะว่าทำผิดกฎหมายหรือเปล่าก็ไปแจ้งตำรวจ ก็ก็ใช้ให้ถูกช่องทางช่องไหนเป็นของรัฐบาลช่องไหนของตำรวจช่องไหนเป็นของทหาร ก็ต่อไปนี้ประเทศไทยคงต้องให้ถูกช่องอะนะ ไม่งั้นก็มั่วกันไปหมดทำงานไม่ได้นะ
แต่ผบยืนยันได้ใช่ไหมคะว่าจะไม่มีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิด
ก็ไม่มีไงก็ยังไม่มีใครรายงานมาเนี่ยนี่มันหน่วยไหนล่ะ กองทัพไหนกองทัพอะไรผมไม่ได้รับรายงานนะ
ส่วนประเด็นที่นายจตุพรพรหมพันธ์นะคะออกมาพูดในลักษณะนี้จะทำให้กระทบต่อความมั่นคงและจะมีการดำเนินการอย่างไรในส่วนของกองทัพพลเอกประยุทธ์กล่าวค่ะว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ผิดกฎหมายหรือไม่ซึ่งก็ถือว่าถ้าหากผู้ใดเห็นว่าผิดกฎหมายก็ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีได้ในขณะที่นะคะนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ออกมาระบุค่ะว่าเชื่อใจว่าผู้บัญชาการทหารบกนั้นจะไม่ทำการปฏิวัติและขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าไม่สามารถที่จะห้ามปรามนายจตุพรพรหมพันธ์ให้พูดเช่นนี้ได้เพราะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน โดยนายกรัฐมนตรีระบุด้วยนะคะว่าจากการตรวจสอบนั้นยังไม่ได้รับรายงานในเรื่องนี้อย่างเป็นทางการแต่ก็เชื่อว่ากองทัพนั้นไม่ได้ออกมายุ่งเกี่ยวในประเด็นนี้แต่อย่างใด
ที่จุดเริ่มก็เราได้ตรวจสอบแล้วค่ะเราก็ยังไม่ได้รับรายงานเป็นทางการนะคะก็ ก็เชื่อว่าเราเราเองก็ทุกคนต้องช่วยกันนะคะสร้างความเชื่อมั่นนะคะก็เชื่อว่าวันนี้กองทัพก็คงจะไม่ไม่ได้ออกมายุ่งเกี่ยวในประเด็นนี้ค่ะ
จะปรามคุณจตุพรไหมอะคะ
ก็ต้องบอกว่าในความคิดเห็นทุกคนมีสิทธิ์แสดงออกซึ่งความคิดเห็นได้นะคะแต่ว่าการทำทุกอย่างนั้นก็คงต้องขอให้อยู่ในกรอบซึ่งจริงๆก็เป็นเป็นสิทธิโดยพื้นฐานที่จะพูดกันได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทางกองทัพก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะก็คงจะให้ให้เกิดความสบายใจค่ะ
แต่ว่ามัน แต่ว่ามันจะสร้างบรรยากาศความปรองดองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ
ก็เนี่ยค่ะที่ต้องขอความร่วมมือสื่อที่ช่วยกันนะคะเพราะว่าเราอย่ามองว่า มันจะทำให้เกิดการแตกแยกเลยนะคะ
ขณะที่นะคะทางพรรคฝ่ายค้านค่ะก็มองว่าการออกมาเปิดประเด็นข่าวเรื่องของการปฏิวัติของนายจตุพรพรหมพันธ์นั้นมุ่งหวังให้กลุ่มคนเสื้อแดงได้ออกมาร่วมชุมนุมในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นค่ะนายเทพไทยเสนพงศ์นะคะสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์กล่าวค่ะว่าการที่นายจตุพรได้ออกมาปูดข่าวเรื่องปฏิวัติหลายครั้งสาเหตุที่แท้จริงน่าจะมาจากการสร้างกระแสให้คนเสื้อแดงตื่นตัวและออกมาชุมนุมทางการเมืองเพราะเงื่อนไขการชุมนุมของคนเสื้อแดงในขณะนี้ได้หมดไปแล้วเพราะรัฐบาลที่บริหารประเทศในขณะนี้ก็เป็นของคนเสื้อแดงจึงพยายามสร้างประเด็นเพื่อเรียกคนเสื้อแดงออกมาโดยเฉพาะกับการนัดชุมนุมในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่โบนันซ่าเขาใหญ่ถ้าไม่มีการจุดประกายเรื่องปฏิวัติก็เกรงว่ามวลชนนั้นจะเข้าร่วมชุมนุมน้อยซึ่งอย่างไรก็ตามในเทพไทยค่ะได้ออกมาสนับสนุนนะคะท่าทีของพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ได้ออกมาห้ามปรามในท่าทีของนายจตุพรพรหมพันธ์แต่ไม่ควรที่จะแสดงท่าทีแค่ห้ามปรามเท่านั้นคือควรเรียกมาอบรมและปิดปากเพื่อไม่ให้มีพฤติกรรมแบบนี้ออกมาอีก และสำหรับท่าทีของนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะที่บอกว่าอาจเป็นความปรารถนาดีของนายจตุพรที่ออกมาเตือนเรื่องของการปฏิวัตินายเทพไทยกล่าวว่าถือเป็นท่าทีที่ไม่เหมาะสมการพูดดังกล่าวเป็นการให้ท้ายและก็ปกป้องทั้งทั้งที่พฤติกรรมเช่นนี้ถือเป็นการทำลายความเชื่อมั่นและกระทบต่อความมั่นคงของประเทศเพราะฉะนั้นนายเทพไทยก็มองว่าควรจะถูกดำเนินคดีค่ะ และเราก็มาปิดท้ายนะคะในช่วงนี้ค่ะท่านผู้ชมคะกับงานใหญ่นะคะที่มีข่าวกันออกมาว่าจะมีการจัดงานในวันพรุ่งนี้นะคะและก็ขณะเดียวกันก็มีกระแสต่อต้านกันออกมาอย่างหนาหูเลยทีเดียวค่ะถึงประเด็นเรื่องของงบประมาณนะคะในการใช้ในการจัดงานที่มีตัวเลขมากถึง สิบ ล้านบาทนะคะซึ่งหลายฝ่ายก็มองค่ะว่าน่าที่จะนำเอาเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยมากกว่านะคะแต่ไม่ว่ากระแสคัดค้านจะออกมาอย่างไรอย่างไรก็ตามในวันพรุ่งนี้ค่ะรัฐบาลนะคะก็ยังคงเดินหน้าที่จะมีการจัดงานรักประเทศไทยเดินหน้าประเทศไทยกันต่อโดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะก็มีการซ้อมใหญ่นะคะการแสดงเหมือนจริงโดยมีการเชิญสื่อมวลชนนะคะเข้าร่วมบันทึกภาพอย่างยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียว นายธงทองจันทรังสุนะคะปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวชี้แจงในเรื่องงบประมาณที่ใช้ในการจัดงานรักเมืองไทยเดินหน้าประเทศไทยเพื่อขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์คือวันพรุ่งนี้นะคะว่าจะมีการใช้งบของสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นเงินทั้งสิ้น สิบ ล้านบาทแบ่งเป็น หกจุดห้า ล้านบาทสำหรับค่าจ้างวงดนตรีค่าใช้จ่ายในการตั้งเวทีทั้งแสงสีและก็เสียงอีก สามจุดห้า ล้านบาทเป็นค่าดำเนินการต่างๆได้แก่ค่าทำบัตรเชิญค่าอาหารและเครื่องดื่มก็ยืนยันว่าเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลไม่ฟุ่มเฟือยและคุ้มค่าเมื่อเทียบกับประโยชน์ที่ควรจะได้ ด้านพันเอกอภิวรรณวิริยะชัยสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะก็กล่าวถึงการจัดงานรักเมืองไทยเดินหน้าประเทศไทยของรัฐบาลที่มีการเชิญพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้ว่าถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ทุกฝ่ายนั้นหันหน้ามาปรองดองกันส่วนจะขัดกับอุดมการณ์ในกลุ่มของนปช.ที่ได้เคยโจมตีประธานองคมนตรีมาโดยตลอดหรือไม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องความคิดของแต่ละบุคคลซึ่งสามารถอยู่ร่วมกันได้และควรที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันและพร้อมกันนี้พันเอกอภิวรรณก็เห็นค่ะว่าความปรองดองนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยคนที่มีอำนาจและขณะเดียวกันคนที่มีอำนาจก็ต้องเห็นใจคนที่ไม่มีอำนาจด้วยเช่นรัฐบาลก็ควรเห็นใจพรรคฝ่ายค้านผู้ใหญ่ก็ต้องให้อภัยเด็กและเด็กก็ต้องให้ความเคารพผู้ใหญ่ค่ะซึ่งก็สอดรับกันนะคะกับความคิดเห็นของนายยงยุทธวิชัยดิษฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่อยากให้ทุกคนนั้นพูดถึงวันนี้และก็พรุ่งนี้และไม่อยากที่จะให้มีการพูดถึงเรื่องเมื่อวานโดยเชื่อว่าการที่พลเอกเปรมมาร่วมงานจะส่งผลให้ประเทศเกิดความปรองดองกันได้ในอนาคตนะคะและขณะเดียวกันรัฐบาลก็ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ใจอะไรกับแกนนำคนเสื้อแดงเพราะเชื่อว่าทุกฝ่ายนั้นมีมันสมองไม่โง่และรู้ว่านะคะรัฐบาลนั้นกำลังทำอะไรอยู่ค่ะและช่วงนี้เนี่ยนะคะก็ไปพักนะคะพบกับข่าวต้นชั่วโมงกันก่อนและเดี๋ยวกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะ